โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเชิญกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรง ฟุตบอลเซกุนดาสเปนครับเอลเดนเซ่อันดับ สิบแปด จะเปิดบ้านเจอกับฮูเอสกาอันดับ สิบสาม เอลเดนเซ่ สิบห้า แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ เจ็ด เกมล่าสุดเปิดบ้าน ชนะอัลบาเซเต้มา สองต่อศูนย์นะครับดานิเอลพอนส์กุนซือนะครับมีผู้เล่นการหลักอย่างเซบาสเตียนปีน่าคุมเกมรับตรงกลางเป็นวิกตอร์คามาราซานารุก็วิกตอร์กาเซียอีบันคาเปล่าของหน้าเป็นฮวนออทูโนนะครับนัดที่แล้วยิง สอง ลูกในขณะที่ฮูเอสกามี สิบเก้า แต้มจากการชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ ห้า เกมล่าสุดบุกแพ้คาร์ทาเกนามา ศูนย์หนึ่ง นะครับอันโตนิโอฮิลดาโกกุนซือครับมีเยเรมี่บลัสโกคุมเกมรับตรงกลางก็วาลงตันกับออสการ์ซินวาครับคู่หน้าเป็นโจคินมุนยอสกับเซคิโอเอนริชเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ บ้านเอลเดนเซ่นะครับเกมเยือนเอลเดนเซ่บุกชนะ หนึ่งศูนย์ ก่อนเกมเขามองเอลเดนเซ่เป็นต่อเล็กน้อยนะครับเอลเดนเซ่เนี่ยเพิ่งจะชนะนัดแรกในรอบ เจ็ด เกมนะครับส่วนฮูเอสกาก็ไม่ชนะใครมา หก นัดนะครับแม่ดูแล้วฟอร์มแย่กับแย่มาเจอกัน มีโอกาสคือก่อนเกมก็มองเอลเดนเซ่เหลื่อมนิดๆแต่พี่เจตมองว่าโอกาสออกเสมอสูงมากนะครับคือบอลมาคือฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับซื้อ สอง มุมวัดใจฮูเอสกามีโอกาสสูงจะบุกมาแบ่งแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ฮูเอสกาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย